นี้ โค้งสาวมาแล้ว นะศรีประจันบ้านแม่ฝันจิตแม่ฝันจิตศรีประจันศรีประจันบ้านแม่ฝันจิตก็เข้ามาชิดมาโค้งลำตามก็สี่แล้วสี่แล้วเดิมบาง พอแล้วพอแล้วเอาแค่นี้ก่อน โอเคเป็นเรื่องกันนะครับเดี๋ยวให้แม่แม่เขาพักก่อนก่อนพักเดี๋ยวเราจะร้องเพลงแล้วกันเป็นเพลงเรียกว่า เป็นวิถีของบ้านแหลม ว่าเป็นไงบ้างนะครับเป็นว่า ความเป็นมาของบ้านแหลมเนี่ยเป็นมาอย่างไรบ้างเอาเพลงอะไรนะมันชื่อเพลงอะไรนะ นาฏยาลีลาบ้านแหลม ใช่ไหมเอ้ย มันขึ้นได้ไงนะ
เขาสร้างบ้านก็เป็นแหลมแบบนี้หมดเนาะ
โอเคโอเค
บ้านทรงไทยบ้านทรงไทย
ลองฟังครับเอ้ยจะขอสาธกย่อยกเรื่องเรา ชุมชนก่อนเก่า โบราณสมัยริมน้ำสุพรรณเรียกกันท่าจีนหล่อเลี้ยงชีวิตทั่วถิ่นสุขใจเอ้าเออเออเออแล้วสุขใจ สองฝั่งเรียงรายเรือนทรงไทยโบราณผู้คนสมัครสมานปองดองรักไทยเอ้าเออเออเออแล้วรักไทยขนมไทยโบราณหอมหวานมากล้นเมืองประพาสต้นสำราญหรือไทยเอ้า สำราญหรือไทยชุมชนวิถีไทยคู่กับสายน้ำดังนิราศสุพรรณ ท่านกล่าวไว้ชุมชนบ้านแหลมลำบางประมาสุพรรณ ที่เขาเรียกกัน ในเมืองไทยเอ้าเออเออเออ
ในเมืองไทย
มาเถิดมาดู ของดีคู่บ้านงานจากปากสารผักตบชวา ทุกหอมเจ็ดสีของดีบ้านแหลมสวยงามเฉิดแจ่มจมบังมาสาร เออเออเออแล้วมาจาเครื่องปั้นมาโข โถเป็นกระรงเหลี่ยมรักจับทรงสวยงามสง่านี่คือของดีของสีสุพรรณชุมชนสร้างสรรค์บ้านแหลมพัฒนา เออ พัฒนา เชิญมาเชื้อเชิญและเที่ยวเพลินบ้านฉันบ้านแหลมสุพรรณเที่ยวกันสุขใจ ฉันมีของดีประเพณีเด่นสายน้ำฉ่ำเย็นสองฝั่งยิ่งใหญ่ เออเออ แล้ว ยิ่งใหญ่ ตามรอยพิสูจน์พระพุทธเจ้าหลวง ไหว้พระเสริมดวง เสริมกำลังใจ เออกำลังใจ ทั้งหมดทั้งมวลละที่กล่าวมานี้ ล้วนเป็นของดี หาไหนไม่ได้ ต้องมาที่นี่ที่เดียวเท่านั้น ก็บ้านแหลมสุพรรณ
ปางประมาที่ใหญ่
โอเค โอเค เดี๋ยวให้นะ